สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของ Quick btc Update นะครับก็ประจำวันที่ สิบ นะครับเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ โดยวันนี้เนี่ยมาอัปเดตสภาพตลาดเบื้องต้นก่อนนะครับ วันนี้นะก็ต้องบอกว่า btc ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะทำ performance ได้ดีเลยนะครับก็ตอนแรกใช่ไหมมีเมื่อวานนะครับตกไปอยู่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน นิดๆใช่ไหมตอนนี้กลับขึ้นมา ห้าหมื่นห้าพัน จะ ห้าหมื่นหกพัน แล้วนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับค่อนข้างที่จะแข็งเลยยังอยู่ในกรอบที่เราคุยกันนะครับทีนี้อ่ะมีในส่วน Ethereum นะครับอ่าที่ปรับตัวลงมานิดหน่อยอ่า ADA นะครับที่อ่ายังไม่ได้ไปไหนเหมือนเดิมนะครับเนี่ยสองตัวนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ บี เอ็น บี บี เอ็น บี อันนี้ร่วงลงมาหลังจากที่มีการปล่อยในส่วนของตัวอะไรนะตัว Launchpad ที่เป็นตัว Beta ใช่ไหมครับตัว Beta เนี่ยก็พอปล่อยมาแล้วปุ๊บอ่ะมันไม่ต้องล็อก บี เอ็น บี อ่ะ บี เอ็น บี ก็เลยมีการปรับลงมาแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนถือว่ามันไม่ได้ปรับเยอะอะไรแล้ววันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจะมาพูดหลายตัวหน่อยนะครับก็จะมีตัว Klay นะที่เมื่อวานต้องพูดแหละเมื่อวานขึ้นไปแรงมากๆ btc นะครับ ETH บี เอ็น บี ADA เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะ เอ็กซ์ อาร์ พี ตอนนี้ถ้ามองจาก Market Cap ตอนนี้นำ Solana แล้วนะครับนะขึ้นมาแล้วนำ Solana มาแล้วก็เดี๋ยวต้องพูดหน่อยละนะครับแล้วก็มี Pokadot นะครับ เอ็กซ์ ที ซี โอ เอ็ม จี Gala แล้วก็ เอฟ ที ที ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเพื่อนๆขอเข้ามาในคอมเมนต์นะครับแล้วก่อนที่จะไปรับชมกันในส่วนของเนื้อหานะครับก็ฝากเพื่อนๆนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับมีอะไรอยากแลกเปลี่ยน information อะไรพูดกันคุยกันได้นะอยากจะขอตัวอะไรเนี้ยคุยมาได้ทีนี้ผมขอชี้แจงเรื่องการขอตัวนิดนึงนะครับการที่จะขอแบบอยากเห็นเห็นเหรียญนู้นเหรียญนี้นะคือขอขอเข้ามาได้ครับอย่างที่ผมบอกถ้าผมเห็นผมเห็นตัวไหนบ่อยผมเห็นตัวไหนที่แบบมีคนหน้าเดิมๆมาขอเยอะๆผมก็จะพูดตัวนั้นผมดึงให้ตลอดอยู่แล้วแต่เพียงว่าต้องเข้าใจนิดนึงอย่างบางคนเนี่ยนะครับคือมาขอผมแล้วแบบว่ารู้สึกเลยว่าแบบว่าเราไม่ได้นึกถึงแบบเหมือนจะทวงอย่างเดียวอะนึกออกปะแบบมาถึงทำไมไม่มีตัวนั้นล่ะพี่ทำไมไม่มีตัวนั้นล่ะพี่คือแบบมันไม่ใช่ไงครับคือคนอื่นเขาก็ขอมาเหมือนกันแล้วผมก็พยายามจะคัดเหมือนกันตัวที่ซ้ำๆมันไม่มีก็เพราะอาจจะคนไม่ได้ขอเยอะหรืออะไรหรือว่าเนี่ยผมก็พยายามจะเอามาให้หมดเกือบทุกตัวแล้วนะครับแต่ว่าบางทีมันไม่หมดจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยคือผมทำทุกตัวไม่ไหวอย่างที่เคยพูดนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่ขอมานะครับรบกวนนะเอ่อใจเขาใจเรานะครับเนาะก็ถ้ามาบ่อยๆจริงๆอ่ะผมเห็นอยู่แล้วผมเอามาพูดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับเนาะประมาณนี้นะสำหรับตัวตัวเรื่องของกติกาที่เราจะต้องคอมเมนต์คุยกันนะครับนะไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันในส่วนของเนื้อหากันเลยดีกว่ามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับนั่นก็คือ btc นะ btc ตอนนี้นะครับก็ยังบอกว่าภาพรวมเนี่ยก็ยังจะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะเรายังมองว่าราคาเนี่ยอย่างที่บอกมันจะมีการวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้ใช่ไหมตรงโซนไฮเดิมที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน นะครับถึงเนี่ยครับช่วงกรอบที่มันชนข้างบนเนี่ยคือคือโซนประมาณแถวแถว ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับตอนนี้เนี่ยคือมันมีความพยายามที่จะดันขึ้นไปแต่ยังไม่หลุดนะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเหมือนพยายามจะยืนแท่ง ถ้าแท่งนี้สามารถจะเขียวขึ้นไปได้เลย แล้วยืนได้เต็มๆเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมีโอกาส ที่จะขึ้นไปต่อตรงบริเวณนี้ครับเนี่ยเนาะเรามองเป้าถัดไปคือโซนนี้แหละประมาณ หกหมื่นสามพัน นะครับผมมองไว้ตรงนี้นะคืออันนี้เป็นโซนที่เราวัดจาก Fibo หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะขึ้นมาถึงแถวนี้ได้ถ้าขึ้นมาถึงแถวนี้ได้แล้วผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็อาจจะมองเป้าถัดไปที่บริเวณแถวไหนครับแถวนี้เนาะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับก็ลองดูนะครับอาจจะเป็นเคสหนึ่ง สองแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะเพื่อที่จะขึ้นไปตรงนั้นนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเป้าเนี้ยก็น่าจะโอเคแล้วมีการพักตัวหน่อยก็น่าจะดีนะเพราะตอนนี้ไม่รู้สึกเลยว่ามันขึ้นอย่างเดียวเลยนะเหมือนไม่ค่อยมีการพักตัวเลยนะครับอย่างนี้ระวังพวกการตบลงแรงๆเหมือนกันนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะถ้าทุนเราดีอยู่ข้างล่างอยู่แล้วเนี่ยอย่างถ้าเก็บของแบบที่ผมพูดกันเนาะเก็บตรงนี้หนึ่งไม้สองไม้สามไม้แถวๆเนี้ยแถวๆโซนสอง สองหมื่นแปด สามหมื่นแถวเนี้ยครับแล้วก็มาเก็บช่วงนี้อีกเนี่ยทุนเราก็ถือว่าค่อนข้างจะเฉลี่ยต่ำๆนะอยู่น่าจะต่ำกว่า สี่หมื่น อีกนะดังนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ต้องรีบขายก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้ก็ไปลองพิจารณาแผนกันเองเนาะบางคนอาจจะมีการปรับแผนอะไรของตัวเองให้มันเข้ากับบริบทก็ลองดูนะครับแต่อันนี้ผมยังมองแบบนี้อยู่นะอันนี้ก็จะไปเร็วนิดนึงเพราะว่าพูดทุกวันนะครับโอเคต่อมาก็คือ ETH นะครับ ETH ตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าอ่ากราฟของเราเนาะมองว่าผมมองว่าเราอยู่ในโซนของ Cup and Handle ขนาดใหญ่อันนี้พูดทุกวันนะครับแล้วก็เนี่ยครับมีการทำ Handle ตรงนี้เนาะถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ก็น่าจะไปได้อีกไกลนะครับนะแต่ว่าตอนนี้อ่ะเราดูตรงนี้ก่อน นี่มาดูในภาพเล็กกันก่อนนะครับภาพเล็กตอนนี้ก็จะเห็นว่าราคาตอนนี้ถ้าเทียบแบบเป็นเป้าสามเหลี่ยมคือถึงเป้าเรียบร้อยนะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยผมเลยมองว่าโซนนี้นะครับที่มาเป็นโซนที่มันเป็นแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับน่าจะอาจจะต้านให้ราคามีการปรับตัวลงมาได้ดังนั้นผมจะมองไว้สองเคสนะครับถ้าราคาปรับตัวลงมาผมมองว่าโซนนี้น่าสนใจเพราะว่ามันจะเป็นการทำอะไรครับ pattern Head and Shoulder ที่อาจจะมีการดีดขึ้นไปต่อได้นะครับเนาะแล้วก็เป็นการ break break ตัว trend line ที่เป็นกรอบถ้วยใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติมันไม่ลงมาพักนะครับ นะถ้ามันไม่ลงมาพักจริงมันก็จะทะลุขึ้นไปตรงนี้ครับเนาะแล้วไปชนแล้วลงมาสะสมพลังตรงนี้ต่อ อันนี้ผมว่าเป็นไปได้สูงเพราะตรงนี้เป็นแนวต้านหลักอยู่ไม่น่าจะชนขึ้นไปแล้วผ่านได้ภายในทีเดียวอาจจะชนแล้วมีการลงมาพักที่เนี่ยครับบริเวณโซนรับตรงนี้ก่อนเพราะมันจะเปลี่ยนจากถ้าเกิดทะลุไปได้ใช่ไหมมันจะเปลี่ยนจากโซนต้านเป็นโซนรับแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะดูเนี่ยมองไว้สองเคสนะลงมาตรงนี้นะครับดูจังหวะช้อนขึ้นมาตรงนี้ถ้าชนแล้วมีการลงมาตรงแถวๆนี้มองดูได้นะครับให้มัน confirm ก่อนเนาะตรงนี้หวังราคาดีตรงนี้คือกรณีที่แบบว่าอ่ะการตกรถละกันนะครับประมาณนี้สำหรับ ETH ตัวต่อมานะครับคือ บี เอ็น บี บี เอ็น บี เนี่ยภาพใหญ่เนาะเราจะมองลักษณะของที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับตัวนี้เราพูดบ่อยดังนั้นนะผมจะไม่พูดซ้ำเยอะนะครับเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ลักษณะครับก็มีการวิ่ง A B C D E นะครับตอนนี้เราอาจจะลังเห็นกราฟเนี่ยมีการลงลงมาพักเนาะเนี่ยลงมาพักขา E อีกขาหนึ่งนะครับก็ตรงนี้ จะมองเป็นลักษณะของตัวนี้ว่าหลุด หลุดตัวนี้ครับ neckline ลงมาแล้วก็ได้เนี่ยครับมันก็เหมือนเป็น head and shoulder เล็กๆเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนจะหลุด neckline ลงมาแล้วเนี่ยครับ เนี่ยครับ head and shoulder นั่นตรงนี้นะครับนี่เนาะแล้วก็หลุด neckline ลงมานะครับจริงๆมันมี neckline อันเล็กอันนี้อีกทีหนึ่งเนาะตรงนี้ตรงนี้อันหนึ่ง ก็ดูดูเหมือนจะโอเคอยู่นะแต่ว่านะผมคิดว่าเนี่ยครับอาจจะเป็นการขึ้นมา retest แล้วลงได้อีกดังนั้นเนี่ยผมมองว่านะถ้าจะถ้าถ้าเป็นอย่างกรณีของผมนะถ้าผมจะเล่นนะครับยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวด้วยนะครับถ้าผมจะเล่นนะครับผมจะวัดเนี่ยครับผมจะวัด Fibo นิดนึงเนี่ย ผมจะวัด Fibo ทิ้งไว้นะปึ๊บ นี่ครับนี่เนาะผมจะวัด Fibo ทิ้งไว้ผมมองว่าโซนนี้น่าสนใจ เนี่ยครับเนี่ยโซนนี้เป็นโซนแนวรับด้วยเห็นไหมเนี่ย มีรับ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 เนี่ยครับแท่งนี้ด้วยเนี่ยเนาะเนี่ยกันไม่ขึ้นกันไม่ขึ้นนะครับคิดว่ารับเป็นโซน ห้าสิบหกจุดแปด เลยมองว่าน่าสนใจอยู่นะถ้ามันหลุดลงมานะเนี่ยอาจจะมองว่าหลุดลงมาแล้วอาจจะรอรับแถวๆนี้ประมาณ สามร้อยแปดสิบสี่ถึงสามร้อยหกสิบแปด นะครับคิดว่าน่าจะมีการย่อนะในภาพใหญ่ยังดู bullish นะในภาพใหญ่ผมมองเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็เป้าจะอยู่ประมาณเนี่ยครับเก้าร้อยนะ บี เอ็น บี ต่อมา ADA ADA เมื่อวานไม่พูดนิดเดียวคืองอนกันแล้วอ่ะ <laughs> หยุดไปแค่วันเดียวเอง <laughs> โอเคก็เป็น ADA อ่ะภาพรวมใหญ่ก่อนภาพรวมใหญ่ผมยังเชื่อว่ามันจะมีการ bullish ขึ้นไปได้อยู่นะก็อย่างน้อยๆเป้าก็ประมาณสี่ สี่เหรียญนะครับนี่เนาะอันนี้คือเป้าแรกนะครับ แล้วก็อีกเป้าหนึ่งคือห้าเหรียญตรงนี้นะครับทีนี้อ่ะเราดู pattern ตรงนี้นิดนึงดูภาพเล็กนะครับภาพเล็กเนี่ยในในตรงนี้เนาะเราจะเห็นถึงการที่มีการวิ่งออกมาเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่เนาะเป็นสามเหลี่ยมวิ่งอยู่ภายในจากนั้นมีการเบรกสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับเนาะแล้วก็ถ้าเราวัดเป้าการเบรกสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือวัดจากยอดลงมาที่ฐานตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยตรงฐานตรงนี้แล้วเราเอามาวางไว้ตรงจุดที่มีการเบรกนะครับดังนั้นเนี่ยเป้าเบื้องต้นของตัว ADA นะครับก็คือจะประมาณ สองจุดเจ็ด ที่เรามองตอนนี้นะเนี่ยตรงนี้จะเป็นลักษณะของการย่อนะครับนี่เนาะขึ้นลงมา retest และอาจจะมีการขึ้นต่อนะครับอันนี้ก็รอดูแล้วกันนะผมมองว่าแต่ด้วยส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับอย่างเท่านี้ผมวางจุด stop loss ผมจะวางไว้ตรงนี้ วางไว้ใต้เส้นสีม่วงตรงนี้ครับประมาณเนี่ยถ้ามองนี้เป็นเป็นเป็นก้นใช่ไหมก็จะวางไว้ใต้ก้นตรงนี้ประมาณสองนะครับเนาะประมาณสองถ้าหลุดลงมาอาจจะมารอข้างล่างแบบนี้อีกทีนึงนะครับเนาะอันนี้ว่ากันถ้าขึ้นไปได้เนี่ยผมว่า สองจุดเจ็ด เจ็ด น่าจะถึง สองจุดเจ็ด นะเนาะน่าจะถึงนะครับอันนี้สำหรับ ADA นะตัวต่อมา เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยต้องบอกว่าอ่าเราเคยให้อันนี้ไว้แล้วถูกปะนี่ อันนี้ยังวาดทิ้งไว้อยู่เลย กัน ลบก่อน เออ นี่เนาะเนี่ยครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยอ่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยนะมันจะมีลักษณะของสามเหลี่ยมใหญ่อยู่นะครับนี่เนาะที่เราดูตอนนี้นะนี่ครับเราจะเห็นลักษณะของสามเหลี่ยมออกข้างใหญ่ๆเลยนะครับทีนี้อ่ะมาดูใน time frame เล็กเนาะเราเลยมองว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถวิ่งเป็นอย่างนี้ได้ครับฟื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 บปึ๊บแล้วเบรกออกไปเนี่ย ตรงนี้จะ bullish มากนะครับคือ เอ็กซ์ อาร์ พี อาจจะไปได้แบบอีกไกลเลยนะครับเนาะก็ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรามองแล้วกันว่าสมมติว่าเนี่ยคือคือ ก้นนะครับถ้าเกิดว่า เอ็กซ์ อาร์ พี มันเบรกสักตรงนี้แล้วกันอาจจะตรงนี้อาจจะตรงนี้แล้วกันเนี่ยนี่ ก็อาจจะมองได้ถึงแบบ สองจุดเจ็ด อะไรเงี้ยเลยเป้าอยู่แถวนั้นนะนะอันนี้ก็ยังยังดูอยู่ทีนี้อ่ะภาพรวมใหญ่ประมาณนี้พาดูภาพรวมเล็กภาพรวมเล็กเนี่ยเราเพิ่งบอกใน เอ็กซ์ อาร์ พี ในคลิปก่อนไปเนาะว่าเราเจอ pattern อะไรบ้างครับเราเจอในส่วนของสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งถึงไปแล้วดังนั้นตรงนี้ take profit ได้ทีนี้ตรงนี้เราให้ไว้อย่างหนึ่งคือถ้าตรงนี้มันรับอยู่ใช่ไหมเนี่ยผมยังขีดไว้เลยมันมองเป็น head and shoulder ได้เห็นปะเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราขีด neckline อันนี้ไว้ใช่ไหมครับถ้า break neckline ตรงนี้ขึ้นไปราคาน่าจะวิ่งต่อเห็นปะเนี่ยถึงแล้วตอนนี้เบรกไปเรียบร้อยนะครับราคาวิ่งขึ้นนะเนี่ยเราแล้วเราวัดอย่างนี้ยังไงเราวัดเป้ายังไงครับเราวัดจากไหล่นี้มาไหล่นี้มาข้างล่างใช่ปะเนี่ยวัดตรงนี้มาข้างล่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยปึ๊บลงมานี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บเอาเนี้ยไปวางไว้ตรงจุดเบรกนะครับเราจะเลยจะได้เป้าว่าเนี่ยเป้าเราอาจจะอยู่แถวประมาณนี้เนี่ยให้ดูไว้ตรงสองจุดละกันประมาณนี้กับตรง trend line หลักที่มันเป็นการตีลงมาจากข้างบนนะเนี่ย trend line หลักของสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยครับเนี่ยเราเห็นป่ะ trend line หลักตรงนี้ ก็ดูว่าแถวไหนนะครับนี่เนาะดูว่าแถวไหนอ่าราคาประมาณไหนนะ ตรงถ้า trend line พอดีเนี่ยจะประมาณ หนึ่งจุดสามหนึ่งเจ็ดห้า นะครับแต่ถ้าตรงนี้จะประมาณ หนึ่งจุดสามหก นะครับ หนึ่งจุดสามหก นะ หนึ่งจุดสามหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสามหก นะครับบริเวณเนี่ยเนาะน่าจะพอที่จะไปถึงนะครับสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี อันนี้คือภาพเล็กถ้าภาพใหญ่ ก็คือถ้าได้ราคาดีเราไม่ต้องออกก็ได้ครับได้ราคาดีหรือว่ายังไงอยากโฮยาวๆลุ้นภาพใหญ่ไปก็เนี่ย ก็เป้าบนเนาะอย่างที่บอกนะครับโอเคเนาะอันนี้สำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี ต่อมา Pokadot Pokadot ตัวนี้เพิ่งพูดไปเมื่อสองคลิปที่แล้วเองครับเกี่ยวกับทรงนี้เนาะในทรงของ Head and Shoulder นะครับนี่เนาะนี่อันนี้นี่เรามาขิงนะครับนักช่างขิงอันนี้วันที่พูดไปว่าวันที่แปดนะแปด สองวันก่อนนะครับนี่เนาะเรามองว่าลักษณะนี้นะครับว่าน่าจะเบรกขึ้นไปได้เพราะมันเบรกขึ้นมาแล้วนะครับในในคลิปเนาะเนี่ยมันเบรกขึ้นมาแล้วแต่เรามองว่ามันเบรกเพื่อที่จะลงมา retest ตรงนี้เห็นป่ะ retest บริเวณกรอบจากนั้นเนี่ยน่าจะเบรกขึ้นได้ซึ่งตอนนี้เบรกขึ้นมาแล้วนะครับก็ยินดีกับคนที่ซื้อไปด้วยนะก็ประมาณนี้สำหรับตัว DOT นะก็เนี่ยตอนนี้เรามองแบบไหนได้บ้างนะครับเนี่ยมันมองได้สองมุมมองเป็นมุมนี้ก็ได้ถ้าตรงนี้ขึ้นไปเสร็จปุ๊บนะก็น่าจะไปแถวแถวน่าจะได้เห็นประมาณสี่สิบนะครับสี่สิบนะอันนี้ในภาพเล็กนะครับในภาพใหญ่เนี่ยยังมองว่า น่าจะขึ้นได้ประมาณ ห้าสิบแปดถึงแปดสิบแปด ได้อยู่นะ อันนี้คือกรณีที่เราวัดตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง นะครับ เตรียมขึ้น สาม ระหว่างทางมีย่อมีอะไรได้อยู่แล้ว แต่อันนี้คือเป้าระยะไกล สอง เป้านะครับ อันนี้ก็ลองดูแล้วกันสำหรับ Polkadot ตัวต่อมา เอ็กซ์ ที ซี นะครับ เอ็กซ์ ที ซี ตัวนี้ก็เพิ่งอัปเดตไป แต่ก็คนก็ถามมาบ่อย เนี่ยครับ เป็นฟอร์มมาตรฐานของมันเลย เอ็กซ์ ที ซี เนี่ยตอนนี้เรามองเป็นในลักษณะของภาพใหญ่เป็นอะไรครับ เป็น Cup and Handle โดย Handle ลักษณะของมันจะเป็นสามเหลี่ยมออกข้างนะครับ ทีนี้สามเหลี่ยมออกข้าง สามเหลี่ยมเป็นไงบ้าง สามเหลี่ยมเบรกขึ้นไปแล้วถูกไหมนี่ดูนี่นะ สามเหลี่ยมเบรกขึ้นไปแล้ว เบรกกรอบขึ้นไปแล้ว เวลาเบรกกรอบขึ้นไป มันมักจะมีการลงมา retest นะครับตรงนี้ ซึ่งตอนนี้พยายามเหมือนจะเงยหน้าขึ้นแล้ว ดังนั้นผมมองว่าตรงนี้ยังไปได้อยู่นะครับ ซึ่งเป้าของการที่เรามองเป็นกรณีสามเหลี่ยมแบบนี้นะ เป้าของมันก็จะอยู่โซนนี้ครับ นี่นะคือเป้าตามทฤษฎีนะครับ นี่นะประมาณ สิบเอ็ด นะ ตรงนี้นี่ครับอันนี้ไว้นี่นะ นี่ครับ นี่คือเป้าของกรณีสามเหลี่ยมประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นเป้าของตัวเนี่ยครับ ตัว Cup and Handle นะ นี่ เรามองว่าตรงนี้เป็น handle ใช่ไหมเอ้ยเป็นเป็น cup ตรงนี้เป็น handle ใช่ไหม ตอนนี้มีการทะลุออกมาเลยตัวปากแก้วไปเรียบร้อยนะครับ เราวัดยังไง เราก็จะวัดแบบนี้ครับ เราวัดแบบตรงนี้ลงมาตรงนี้นะเต็บ แล้วก็เอาเนี้ยไปวางไว้ตรงจุดที่มันเบรกนะครับ ซึ่งเราต้องเอาเบรกเกาะเส้นบน ก็จะประมาณนี้ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ เนี่ย สิบสี่ นะครับ คิดว่าอาจจะถึงได้นะ ก็ลองดูเป้าตามทฤษฎีถึงหรือไม่ถึงก็ได้ มันแค่เป็นแค่ guideline ดังนั้นเนี่ยหน้างานต้องมี stop loss ต้องมีอะไรไว้พอสมควร รับรู้ความเสียหายให้ได้ money management ให้ได้ ไม่มี stop loss ก็ต้อง money management ให้เป็น ถูกปะมีไม้ช้อนมีอะไร แต่ถ้าแบบเป็นสายโฮเลยไม่สนใจเลย ก็ซื้อไปเลยแล้วลืมไปเลยครับนะ ก็ไม่ต้องมาซีเรียสกับการดูราคาแล้ว ถูกปะมองไป ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีดูนะครับ ประมาณนั้น ตัวต่อมา โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี เนี่ยเอ่อก็ ถ้ามองในเชิงของการที่มันเป็น เป็น cup and handle ตรงนี้เหรอ ก็เหมือนจะ ถึงไปแล้วเนาะ เนี่ยมันถึงไปแล้วนะครับ ทีนี้อ่ะตรงนี้ ให้ดูตรงกรอบนี้นิดนึง ตัวตัวนี้นะครับ ถ้าผมมองนะ ผมยังมองว่ามันมีโอกาสที่ยังขึ้นได้อยู่ อันนี้เป็นการย่อระยะสั้นนะเป็นการย่อระยะสั้น ซึ่งถ้าเรามองจริงๆ ผมยังมองว่าอ่ะ ตอนนี้มันถึงเป้าแรกก่อน เป้าประมาณ สิบหก นะเนี่ยที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถึงไปแล้วนะครับ มันจะมีอีกเป้าหนึ่งที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเวฟสามจริง มันต้องไปถึง ยี่สิบสี่ แต่ว่าถ้าอันเนี้ยมันยังไม่ใช่เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบ มันอาจจะเป็น เอ บี ซี ก็ได้ นะ เรายังไม่รู้ อ่ะ ทีนี้มาดูว่าราคาตรงนี้เป็นการย่อลงมาสวยหรือเปล่า อืม ฐานของมันจริงๆนะครับ ตอนนี้นะที่เป็น demand zone หลักๆเลยจะอยู่โซนนี้เส้นสีเหลืองสองเส้นนี้เนาะก็จะเป็นโซนระหว่าง สิบถึงแปด นะครับ สิบถึงแปด ตรงโซนนี้เป็นโซนที่เป็นฐานสำคัญ มาข้างบนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าจะดูอย่างเดียวนะ Fibo เลยแล้วกันนะครับ วัดจากจุดต่ำสุดขึ้นมาตรงนี้ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ที่จะมองได้อย่างเดียวคือโซน ห้าสิบหกจุดแปด นะครับเนาะตรงโซนนี้ ลองรอลุ้นว่ามันจะรับอยู่ไหมอะแต่ผมแบบ เนี่ยมันจะมีมันจะมี demand zone อยู่เล็กๆ ตรงนี้เป็น demand เล็กๆอยู่ แต่ดูอ่อนๆยังไงไม่รู้นะ ไม่ค่อยมั่นใจบอกตรงๆนะตัวนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ นะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ตรงนี้แต่ว่าฐานตรงเนี้ย คือผมมันไม่ค่อยชอบฐานตรงนี้ มองว่ามันไม่ค่อยแข็ง เนี่ยครับ โซนเนี้ยโซนเนี้ยโซนเดียวกันเนี่ยมองว่ามันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ แต่ฐานแข็งๆจริงๆผมกลับมองแถวๆนี้ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดว่าหล่นลงมาอย่างเงี้ยน่าสนใจกว่า ถ้าสมมุติจะจะซื้อนะ แต่ถ้าเป็นกรณี run trend หรอ run trend run trend ตอนนี้มันเสียทรงเทรนไปนานแล้วนะครับ เพราะเรา run ด้วย อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ถูกไหมเนี่ยคือหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มามามาใน time frame day ปะเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยอาจจะดูก่อนก็ได้เนี่ยครับ ตอนนี้มันยังไม่หลุด E time frame day นะใช่ไหมใน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อาจจะดูก่อนก็ได้ว่า ไอเนี่ย ลงมาไหลแล้วมาชน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วเด้งได้ไหมเนี่ยครับ ลองดูสองเส้นเนี่ย น่าจะ สองสาม วันเนี้น่าจะชน ถ้าเด้งขึ้นได้ก็อาจจะอาจจะ run trend เนี่ยครับต่อ เพราะว่าตอนนี้เรายัง run อยู่บน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่นะครับ อาจจะมีการลงมาพักแล้วเด้งขึ้นก็ได้ นะดูแล้วกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมให้ข้อสังเกตไว้อย่างหนึ่งคือแนวแนวต้านที่ผมชอบเนี่ยมันดันอยู่ตรงนี้ไง ตรงนี้เฉยๆ อันนี้มันแล้วแต่มุมมองคนแล้วนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ อันนี้สำหรับ โอ เอ็ม จี นะ ถ้าเกิดว่าเนี่ยครับ ก็ถึงเป้าแรกไปแล้วที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดูว่าเป้านี้ถ้าเกิดเด้งต่อได้เราอาจจะได้เห็นเป้านี้ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ที่ตรงนี้เนาะ ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ตัวต่อมากาลาครับ กาลาตัวนี้ผมเคยให้ไว้นานแล้วนะในเรื่องของทรงที่มันเป็น wedge ตัวนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นไปแล้ว ซึ่ง wedge ปกติขึ้นแล้วเป็นยังไงต่อครับ ก็จะเป็นในลักษณะของแบบนี้ใช่ปะ ขึ้นมาแถวๆประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก เห็นปะ ขึ้นมาถึงแล้ว เห็นปะ ถึงปุ๊บ มีการทิ้งเลยนะครับ เนี่ยคล้ายๆกับตัว Axie ที่ผมให้ไปวันก่อนใช่ไหม ขึ้นไปแถวแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ปุ๊บก็มีการปรับลงมา ถ้าเป็นกรณีแบบ wedge อย่างเงี้ยนะ อ่ะทีนี้ อืม มาดู ดูในเรื่องของ อย่างเงี้ยผมยังไม่ค่อยเห็นอะไรนะ แต่เหมือนตรงเนี้ย ฐานตรงเนี้ยสวยอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ ลอง ลองเปิดนี่แล้วกัน อืม ตัว นี้ นะครับ Fix Volume Ratio นะ อืม นะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็คือเท่าที่ดูนะครับ ก็น่าจะอยู่ในโซนนี้แหละ โซนที่มันเป็นโซน ตอนนี้เราลงมาอยู่ใต้โซนที่มันเป็นโซนรับแข็งๆอยู่นะเนี่ย ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ในกรอบแบบนี้ดีกว่า ผมให้แบบนี้ เนี่ยเราจะเห็นไส้ที่มันทิ้งลงมาตรงนี้ถูกไหม นี่ครับทิ้งลงมาเยอะๆตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นกรอบหนึ่งแล้วก็ข้างบนตรงนี้เห็นเส้นสีแดงตรงนี้ไหมครับ นี่ ตรงนี้เป็นกรอบหนึ่ง อ่ะลบอันนี้ก่อน ตอนนี้เราจะเห็นอยู่สองอย่างคือเป็นการชิ่งกันในระหว่างโซนรับกับโซนต้านนะครับนี่เนาะ นี่โซนรับก็จะรับอยู่ข้างล่างแบบนี้เนี่ยครับ รับไม่ให้ราคาลงต่ออันนี้โซนต้านจริงๆจะอยู่ข้างบนนี้นะครับเนี่ย ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ลองดูครับเข้าไปเล่นแบบเก็งกำไรนะผมมองว่าควรจะเบรกตรงนี้แล้วยืนได้ก่อน นะครับอีกกรณีหนึ่งคือมองว่าถ้าเกิดว่าจะเน้นเสี่ยงแต่เน้นในเรื่องของ risk reward ratio สูง คือซื้อตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าหลุดตรงนี้ stop loss นะครับ อ่ามันจะมีสองกรณีนะกรณีคนที่เน้น play safe confirm คือรอเบรกกรอบขึ้นมาแล้วไปแต่คนที่แบบชอบเสี่ยง แต่ต้องมี stop loss นะครับคนที่ชอบเสี่ยงเข้าตรงนี้ได้เลย อ่า เพราะว่าอะไรเพราะ risk reward ratio มันสูงนะเพราะว่ามันใกล้จุด stop loss แต่ข้อเสียของการที่ risk reward ratio สูงคืออะไรครับ คือ มันมีโอกาสชนะน้อยกว่าคือ win rate มันต่ำอ่า win rate มันต่ำอัตราการชนะมันต่ำ แต่แน่นอนถ้าเราได้มันคุ้ม นะครับเพราะว่ามันใกล้จุด stop loss ไปลอง คิดดูอันนี้คือหลักการคิดนะผมให้สองแนว อยากจะเล่นแบบไหนก็ได้ถ้ามีแผนการมันเล่นได้หมดเพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าแต่ละแบบใช้เพื่ออะไรข้อดีข้อเสียมันคืออะไร นะครับอย่างเงี้ยคือกรณีเนี้ยรอเบรกไป win rate เยอะจริงมันอาจจะขึ้นไปได้จริงแต่ จุด stop loss จากที่ตรงเบรกกับตรงเนี้ยมันไกลนะจุด stop loss จริงๆมันอยู่ตรงนี้ดังนั้นอาจจะต้องหาจุด stop loss หา pattern เล่นใหม่ หา pattern อื่นเล่นอะไรแบบนี้ครับดังนั้นอย่าให้หลุดเพราะถ้าหลุดไปตรงเนี้ยอาจจะเห็น head and shoulder แนวนี้ถ้าหลุดลงไปนะครับอาจจะลงมาตรงนี้เลย นะครับแต่ตอนนี้มีอยู่สองแนวนะก็ลองดูอันนี้สำหรับกาลานะครับกาล่านะกาแล็กซี่ใช่ไหมเนี่ยน่าสนใจอยู่เพราะว่าเนี่ยมันเป็นการวิ่งอยู่ในกรอบระดับหนึ่งเลยนะครับตัวต่อมาตัวสุดท้าย เอฟ ที ที เอฟ ที ที ตัวนี้เนาะก็ ผม ผมอวยไว้สักพักนึงแล้วนะแต่ราคามันยังไม่ไปแต่ว่า เอ่อเนี่ย ถ้าเราว่าลากตัว volume profile เนี่ยครับอันนี้ยังไม่ได้ลบในครั้งก่อนเลย เนี่ย ถ้าเราลากตัว volume profile ตรงนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่า volume ที่มันหนาแน่นที่สุดเลยคือราคาตรงนี้เลยคือที่สี่สิบแปดผมเลยตีกรอบม่วงมาไว้ตรงนี้เห็นไหมครับเห็นว่ามันเป็นโซนรับราคาไหมเห็นปะเห็นมันเป็นโซนราคาตรงนี้เลยแล้วก็เนี่ยเส้นสีแดงที่เราตีตัว volume profile ตรงนี้ทิ้งไว้อะครับเนี่ยเราจะเห็นเส้นสีแดงนะมันมาตรงนี้เลยเห็นปะแม่นมากเลยคือเส้นสีแดงปุ๊บราคาลงมาชนเส้นสีแดงปุ๊บเด้งชนเส้นสีแดงปุ๊บเด้งเกิดเป็น double bottom ตรงนี้นะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยตอนนี้ผมมองไว้อย่างนี้ครับผมมองไว้ว่าตอนนี้ราคาลงมาอยู่ในจุดที่น่าสนใจเลยถ้าสมมุติว่าใครชอบจะเก็บ เอฟ ที ที อย่างเงี้ยอันเนี้ยโอเค คือคือมองว่าพอได้นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนเหมือนจะพยายามจะ break break ตรงนี้ขึ้นไปอยู่นะ แต่ยังไม่ขึ้นนะเนี่ยมี break มี fake breakout มานิดๆด้วยนะครับ มองว่าเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็น head and shoulder ก็ได้ เหมือนจะมี fake breakout มานิดๆแล้วก็ลงมาต่อ เนี่ยมองว่าน่าจะใกล้เบรกแล้วนะ น่าจะใกล้เบรกแล้ว ดังนั้นอันนี้ก็ไปลองคิดกันต่อดูครับ ผมในส่วนตัวนะ ผมมองว่าตรงเนี้ยฐานโซน สี่สิบแปด ถึง สี่สิบห้าแถวเนี้ย สี่สิบสี่ อะไรเนี้ย คือแข็ง แต่ถ้าหลุด นึกออกปะถ้าหลุด no แนวรับนะครับ ไม่มีนะครับ มาเจอกันอีกทีตรงนี้เลยนะครับ ยี่สิบ กว่า เห็นปะตรงนี้ไม่มี volume เลยนะ โล่งๆนะ โล่งโจ้งนะ มาเจออีกทีแถวนี้เลยนะ แถวๆสามสิบแถวๆยี่สิบเลยนะ ต้องระวังกันนะครับ แต่ว่าเราแค่คิดว่าโซนนี้ไม่น่าไม่น่ารอดแล้วแหละ เห็น volume มามันมันเบิ่มๆเลยตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนอ้อแล้วก็ตัวสุดท้ายเกือบจะลืมตัว Klay ตัวนี้จริงๆไม่ได้จะมาอัปเดตอะไรครับ แต่ว่าจะมาพูดเฉยๆว่าผมขายไปแล้วนะ ก็อย่างที่บอก Klay เนี่ย ถ้าจำกันได้ย้อนไปประมาณ ห้าหก คลิปก่อน ผมเคยพูดไปแล้วนะว่าผมผมผมพูดพร้อมกับตัว เค เอ็น ซี เพราะมันเป็นกลุ่มคล้ายๆกันใช่ไหม เค เอ็น ซี ผมยังไม่ได้ขายแต่ราคาก็ขึ้นมาเยอะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราซื้อตั้งแต่แถวนี้มั้ง น่าจะแถวเนี้ยตรงช่วงที่มัน break break ตัวสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปแล้ว ทีนี้อ่ะเมื่อวานมันเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้แหละ มันเด้งไปแบบว่าในเวลาแบบเนี่ยครับ ในเวลาชั่วโมงเดียวใช่ไหมเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงชั่วโมงเดียวมั้งเนี่ยชั่วโมงหนึ่งเนี่ยครับ มันเด้งแบบเนี่ยอืมมันเด้งขึ้นไปแบบถึงเป้าผมหมดเลย ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแบบเท่าไหร่ห้านาทีเหรอ เนี่ยครับ แท่งเดียวเลย แท่งห้านาทีนะครับ เนี่ย ประมาณสิบนาทีแล้วกันสิบนาทีนะครับ ขึ้นไปข้างบน คือแบบโหดมากนะครับ ซึ่งเป้าผมที่ผมวางราคาออเดอร์ไว้ขายเนาะคือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับนี่เนาะเพราะว่าผมมองไว้ว่าผมมองไว้ว่าเนี่ยมันจะเป็นหนึ่ง สองเดี๋ยวขึ้นสามใช่ไหมครับ เราซื้อตั้งแต่ข้างล่างเลยที่ดากเลยที่ก้นเลย พูดพูดไม่เพราะนะที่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 ตูดเลยใช่ไหมข้างล่างประมาณเนี้ยแล้วก็มาขายข้างบนนี้นะครับ ก็กำไรก็เยอะอยู่นะเนี่ยก็น่าจะประมาณ ผมขายตรงนี้ผมขายตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้ขาย หนึ่งร้อยหกจุดแปด ครับ เพราะว่าผมไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาถึงขนาดนี้เหมือนกัน ผมมาขายตรงนี้เลยครับ ตรง หนึ่งร้อยหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผมตั้งออเดอร์ไว้อยู่แล้วดังนั้นพอมันมาขึ้นแต่ประมาณ สองจุดแปด ตรงนี้คือผมก็ขายทิ้งไปเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับกำไรก็ดีแล้วนะครับ แต่ว่าเสียดายนิดนึง เพราะว่าถ้าตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ ก็ลองดูแล้วกันสำหรับผมตอนนี้ก็คือไม่ได้ดูแล้วราคามันลงกลับมาที่เดิมแล้วใช่ไหมครับเนี่ยลงกลับมาที่เดิมแล้ว ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเหมือนกัน ใครรู้เรื่อง Klay มาอัปเดตหน่อยละกันนะครับ ผมไม่ได้ เนี่ยวันนี้ก็ไม่ได้มีเวลาหาข้อมูลเลยเลยนะครับยังไงก็ประมาณนี้ครับสำหรับทั้งหมดในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนน่าจะชอบกันนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับยังไงเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยและไงก็อย่าลืมนะครับตอนนี้ผมเองก็มีคอร์สที่ชื่อว่า ten Following and ten Setup ก็จะเป็นคอร์สที่สอนเกี่ยวกับ Technical Analysis ทั้งหมดเลยครับชอบการวิเคราะห์กราฟเป็นศาสตร์อะไรแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะไปดูในคอร์สนั้นได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ลิงก์เดี๋ยวผมแปะลิงก์นะครับไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างสำหรับวันนี้ก็ครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ